อเข้าวติมัดจอนเนือ้อขนาดเนื้อวูเนื้อวูจ้อจก็ว่าแกงก็ว่าแต่ว่าแกงทำทำมาให้เจ๊ไหนขนาดใส่ด่างปุ๊ดค่ะมี่ยังน้ำเค็งก็มีผักหมี่ผ้าห่อขิงหมักริกแล้วก็หมะเคะือส้มคือผองปลายากโลดดีมินอินค่ะ ตังชนโบราณค่ะมากับตัวงจ้อมกันค่ะกับตังมอ,อนะีค่ะนี่ใส่ไผ่ฐานเขาเด็ดตังไผ่ฐานในเนาะไผ่เขาก็ใส่ไว้าย,ยาว่อตังเฮิร์งโบราณค่ะห่มพางเนาะห่มพางเด็ดตังเขาค่ะนี่ครับตังเฮิร์งโบราณหมกจมุ้งปลายนี่ค่ะ,มมป,ะ,คะป้องซุกจ่องให้มาตัวงกันค่ะเนาะซุปย่อก็นในมัดตังเฮิร์งขนมะนี่หรือจอ ตักใส่หวานเนี่ค่ะสองห้างวานค่ะเนึ้โจเนึ้แกงเนื้อโจนึ้แกงหลายๆอย่างค่ะใหม่สุขค่ะสวัสดีค่ะมันได้มาทบกันแถวค่ะมันได้เอาค่ะก็มีแกงเนื้อทีแกงไว้นั่นขนอยแล้วก็มีแกงปีแล้วก็มีหัวน้ำพริกคิงค่ะอันนี้อันจีอันนี้อันจีมากินด้วยกันค่ะ แกงเนื้อแกงปีถั่วเน่าสูงเครื่องันนี What? Un mm -hmm. okay. Et 进不进个吧？ ไม่ปลกกันได้ก่อนค่ะไว้ทบกันให้ชิดนาค่ะค่ะค่ะค่ค่ะใหม่สมค้าสวัสดีค่ะ